สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการ ผู้ประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาว Thitika Chanel ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 4 โรงเรียนบ้านหัวบึงสว่าง ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขต 5 ค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ จากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ส่งผลกระทบต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านหัวบึงสว่าง จากเดิมที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ต้องปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบออนไลน์และ on hand ในปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา จึงทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ถดถอย นักเรียนขาดแรงกระตุ้นและแรงจูงใจ สมาธิไม่จดจ่อกับการเรียน ดังนั้นในปีการศึกษา 2565 ดิฉันจึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการสอนแบบสืบเสาะ หรือว่า 5E ค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบการสอนที่ทำให้เด็กสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง โดยใช้การตั้งคำถาม ให้นักเรียนได้นำประสบการณ์ที่เรียนรู้หรือฝึกฝนมา มาคิดและลงมือทำ จนเกิดเป็นการเรียนรู้และความเข้าใจของตนเอง จากการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ภาคเรียนที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องพืช ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ทำให้พบปัญหาคือ นักเรียนขาดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ดิฉันจึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะ และจัดทำแบบฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จำนวน 4 เล่ม เล่มที่ 1 ถึงเล่มที่ 4 นำมาใช้กับผู้เรียนค่ะ จากสภาพปัญหาที่กล่าวมาแล้วนั้น ทำให้ดิฉันเกิดแรงบันดาลใจ ที่จะจัดทำคลิปวิดีโอการสอน รายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการคายน้ำของพืช เพื่อแสดงให้เห็นถึงการแก้ปัญหาของผู้เรียน เกี่ยวกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทำให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ